ครับก็มารีวิวนะครับแก้ว Ozark นะครับที่มีของ ในไทยบอกว่าของแท้นะครับผมก็เลยสั่งมาจากของอเมริกามาเทียบกันดูอันนี้เป็นขนาดสามสิบออนซ์นะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นของแท้ครับสั่งมาจากอเมริกานะครับส่วนฝั่งขวามือจะเป็นของที่เราสั่งมาจากประเทศไทยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าก๊อปหรือไม่ก๊อปหรือเปล่านะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับดูฝั่งที่เป็นของแท้ฝั่งที่สั่งจากอเมริกาบ้างนะครับ ดูอันแรกเริ่มต้นดูที่ป้ายก่อนนะครับ ในป้ายก็จะมีรายละเอียดชัดเจนนะครับ มี บาร์โค้ดนะครับบอกว่ามาจาก Walmart นะครับในรูปก็จะมีรูปลายนะครับ มีป้ายเตือนต่างๆรายละเอียดของกระดาษนะครับเรามาดูกระดาษกัน กระดาษก็เป็นกระดาษเนื้อดีนะครับ กระดาษเนื้อดีนะครับไม่มีตัวหนังสือคมชัดไม่มีลอกไม่มีอะไรนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวที่ขายในไทยกันบ้างครับ ในไทยนะครับป้ายตัว Ozark เนี่ยตัวนี้จะใหญ่กว่าครับ ส่วนรายละเอียด ตัวหนังสือตัวฟอนต์นะครับก็คมถือว่าคมชัดดีนะครับแต่ว่ารูปองค์ประกอบหลายอย่างนะครับต้องดูเทียบกันตัวนี้ไม่มีรูปนะครับไม่มีรูปกราฟิก แล้วก็จะมีรูป ตัว Lifetime Warranty เหมือนกันนะครับมีบาร์โค้ดมีอะไรเหมือนกันลงชื่อ Walmart เหมือนกัน ทีนี้ส่วนข้อแตกต่างกันที่สองนะครับที่เราจะมาดูกันในเรื่องของตัวเนื้องานของวัสดุนะครับ เห็นได้ว่างานของ แทบจะไม่แตกต่างกันมากนะครับ นิดเดียวจริงๆนะครับจะมีแตกต่างกันตรงข้างล่างนี่ครับ ตัวที่สั่งจากอเมริกานี่จะค่อนข้างคมและไม่มีรอยนะครับ ส่วนตัวที่อยู่ในประเทศไทยค่อนข้างจะเห็นรอยได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ในส่วนของการตัวของโลโก้นะครับโลโก้รู้สึกว่าผมว่าของ ที่สั่งในไทยงานจะเนียนกว่านะครับตัวถัดมา มาดูที่ฝาครับฝาเหมือนกันนะครับฝาเป็นสีชาเขาบอกว่ากัน ยู วี นะครับ ฝาเป็นสีชานะครับของที่สั่งจากอเมริกาฝาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนของที่เป็นนะครับของที่เป็นสั่งมาจากประเทศไทยเราก็จะมีรูเว้านิดนึงนะครับตรงส่วนนี้นะครับที่เป็นรูเว้า ทีนี้เราก็มาดูกันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักเอ๊ะว่าน้ำหนักมันจะแตกต่างกันไหมครับผมจะเอาของที่สั่งจากอเมริกาวางก่อนนะครับ นะครับชั่ง สองครั้งนะครับ สามเลยแล้วกันครับ เฉลี่ยอยู่ประมาณสี่ร้อยหกสิบเอ็ดกรัมนะครับ ทีนี้เรามาดูทางฝั่งของตัวที่สั่งจากประเทศไทยบ้างนะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับ สี่ร้อยสี่สิบเก้านะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับโดยประมาณการก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบนะครับต่างกันอยู่ประมาณสิบกรัมนิดๆนะครับถือว่าไม่ต่างกันมากครับ นะครับเรามาดูในส่วนของข้างในกันบ้างนะครับถ้าดูของแท้นะครับผมขออนุญาตแกะฝาออกนะ แกะยากครับ ฝานะครับ ดูลักษณะของเนื้องานนะครับ ความคมของขอบนะครับ ดูงานเขาจะค่อนข้างละเอียดมากเลยทีเดียวนะครับ ฝาเป็นสีชานะครับ กันแสงครับ ช่วยทำให้เก็บน้ำได้นานขึ้น ทีนี้มาดูของตัวนะครับ ของประเทศที่สั่งจากไทยมาก โอ้ แกะง่ายมากเลยนะครับ มือเดียวก็แกะออกได้แล้ว มาดูเนื้องานครับ เนื้องาน ก็ถือว่าพอได้นะครับ พอได้ พอได้ระดับหนึ่งนะครับ พอได้ระดับหนึ่ง เป็นสีชาเช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูข้างในครับ ข้างในบ้าง ข้างใน Ozark ของอเมริกาที่สั่งมาจากอเมริกาเนี่ย ดูความนะครับ ความชัดเจนดูข้างในเขานะครับ ความชัดเจนความคมของขอบค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ในส่วนของที่สั่งในประเทศไทย ก็พอได้นะครับ แต่ความคมยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ยังยังสู้ของอเมริกาไม่ได้ อีกส่วนหนึ่งที่เรามาดูนะครับ ที่ตูดของมันนะครับ หรือว่าที่ก้นของมันเนี่ย ถ้าเป็นของที่สั่งจากอเมริกานะครับ จะมีการยิง serial number ไว้ด้วยนะครับ ส่วนของไทยนะครับ ของไทยจะไม่มีการยิง serial number นะครับ อันนี้ก็เป็นรีวิวขั้นแรกนะครับ เบื้องต้นเกี่ยวกับตัวลักษณะของตัวที่สั่งมาจากอเมริกาสั่งคนไทยว่าเฮ้ยในไทยของแท้หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าของแท้ไหมครับ แต่ว่ามีข้อแตกต่างจากตัวที่สั่งมาจากอเมริกาพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวรีวิวถัดไปแล้วค่อยมาว่ากันกับเรื่องการใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ